สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเนาะพอกันอีกแล้วครับผมกับช่องคนมัญจาครับย่ามแรงยังสี่ครับถ้าติดตามผมไว้เลยครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยเลยครับเด้อเพราะเพราะสิบ่พลาดคลิปดีๆซี่ซุมือซุมือครับผมคำใดผมบอกว่าถือ ผมบอกบ่ค่อยไพเราะพอผมเป็นช่องคนบอกอีสานครับผมผมก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆคนในเด้อครับผมด้านหลังผมนี่ครับผม ข้างซ้ายนี่สิไปบ้านไผ่ครับ อ่าข้างขวาของผมนี่สิไป สิไปขอนแก่นเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับผม เอฟ ซี ครับ น้ำเริ่มบกแล้วเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับมื้อนี้ฝนบ่ตกเลยครับผม นี่แหละครับด้านหลังผมนี่เป็นตลาดครับ ด้านหลังผมนี่เป็นตลาดเด้อครับเด้อนี่ที่ว่าการครับผม น้ำท่วมทึก นี่แหละครับผมกำลังบกครับผมนี่ อ่าที่ว่าการอำเภอครับ นั่งเข้าไปนี่ก็แม่นที่ว่าการครับผม ปีนี้น้ำมาแห้งอีหลีครับผมตกครับตกแน่ครับผม เอฟ ซี ครับ ด้านหลังผมนี่ตลาดเด้อครับเด้อ อ่านี่ครับ พามาเบิ่งย่ำมาแรงสิแหละครับผม ครับผม ครับ เที่ยวแรกแต่ตอน ท่วมที่แรกนะโอ้มาบ่ได้ดอกครับถนนเส้นนี้ครับผม นี่ครับผม เส้นทางไปตลาดนะครับ ข้างซ้ายผมนี่เป็น ครับ ข้างซ้ายผมนี่เห็นไหมครับเป็นสถานีตำรวจนะครับเด้อ ครับผม นี่ครับผม หลังผมนี่หลังผมนี่เป็นตลาดครับนี่แหละครับผมยืนอยู่นี่นะครับผม รถแล้วครับรถแล้วครับอ่าเดี๋ยวก็ไปสะดวกมาสะดวกแล้วครับเดี๋ยวครับผมปีน ท้องฟ้าครับโป่งแล้วครับผม ไม่มีขี่ฟ้าแล้วครับสำหรับมื้อนี้ครับผม ไปบ้านไผ่มาขึ้นรถนี่แล้วครับผม ขึ้นรถไปบ้านไผ่ครับนี่เป็นคิวรถบ้านไผ่เด้อครับเด้ออ่า สมัยตะกี้รถ รถอ่าหัวเง่าไหมครับฮิฮิโรฮิโนรุ่นเก่าไหมครับผมนี่แหละครับคิวรถบ้านไผ่กันผู้ใดสิไปบ้านไผ่กับมาขี่รถนี่ครับไปแกงคอมัญจากับมาขี่รถนี่แหละครับผมแกงคอบ้านไผ่กับมาขี่รถนี่ครับผม นี่ผมเลยมาเห็ดคลิปอยู่ในนี่ให้เบิ้งครับดูนี่ว่าได้แลนแล้วล่ะครับผม อ่าตะกี้คิวรถอยู่นี่แหละครับผมคิวรถบ้านไผ่ ชนบท แก้งข้อ นี่แหละครับผู้ใดสิไปแก้งข้อกับมา ขึ้นอยู่นี่ก็ได้ครับผม สิแลนมาตะบานไผ่พุ่นครับผม มาตะบานไผ่เขามัญจาไปแก้งข้อครับผม นี่แหละครับถ้าสดได้ครับเด้อรถหลายครับผม ไม่ค่อยได้ยินเสียง น้ำลดแล้วครับผม เอฟ ซี ครับ ลดแล้วลดแล้ว อ๋อลดคือกันครับเดี๋ยว นี่แหละครับ นี่ เราเราไก่ผมครับว่าที่เอาไก่มา ใส่พอดีน้ำมาพอดีครับน้ำมากมาพอดี คุณละครับให้มันแห้งซะก่อนคุณละครับผม เดี๋ยวมาเฮ็ด หลังคาไหมอยู่ครับนี่เห็นไหมครับ <laughs> สวดหลายๆครับผมผมอ่านี่แหละครับ ได้ว่าได้ไปออกไปทั้งในเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ อ่า เมียนนี่แหละครับเมียนสิเมียนไม้เมียนเอียงนี่แหละครับผม บ่ท่านได้มีเวลาว่างเด้อครับเด้อช่วงนี้ครับ โอ้เพิ่นครับเห็นบ่ครับโตยังมั้ย <laughs> หลายขวดครับเห็นบ่ครับปลาเห็นบ่ครับผม นะ ลอยอยู่เห็นครับโอ้ นั่นครับยางกัน หากินปลาได้ครับนี่ เห็นบ่ครับ แบบนี้แหละครับไปเป็นธรรมชาติครับผม นี่ครับ บ่เป็นแขนะครับ เอฟ ซี ครับบ่เป็นแขครับ ตัวเงินตัวทองครับผม นะ บ่เป็นแขนะครับเด้อ เป็นมาน้ำน้ำแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้นี่นะครับเด้อไว้บ้านคนมัญจาครับผม ผมอยากมันโดนปวดครับผมถึงแดดส่อง คลิปนี้ผมขอ เอฟ ซี ไปสักก่อนเนาะครับเนาะอย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้คนมัญจานะครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับ